สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 11 นะคะ มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันไปด้วยกันแล้วนะคะ วันนี้แม่กาก็มากับน้องลียาเหมือนเดิมเลยนะคะ มาค่ะแม่ๆมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันละ5นาที 10 นาทีนะคะ พอได้ burn ไขมัน พอได้ขยับไขมันนะคะ วันนี้ก็ออกเบาๆเลยค่ะ 4 ท่า 3 เซตท่าละ 20 ค่ะเอาเบาๆเลยค่ะ วันนี้ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะไปค่ะหมุนคอค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ข้างค่ะ วางแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะแม่แม่ แม่แม่ที่มีเวลาน้อยมาค่ะ มาขยับไปพร้อมกันเลยนะคะเอวค่ะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ ขอแค่ออกมาละนิดละหน่อยค่ะพอได้ burn ไขมันค่ะพร้อมค่ะ วันนี้เบาๆเลยค่ะ4ท่านะคะท่าไม่ยากเลยนะคะท่าละ20นะคะไปค่ะท่าที่1แล้วค่ะแบบนี้นะคะ ไปค่ะ20ครั้งค่ะ ท่า2นะคะ นี่นะคะ ย่อต่อยค่ะ20ครั้งนะคะ เบาๆค่ะจะได้เบิร์นไขมันทั้งตัวกันเลยนะคะ ท่า3นะคะยกเข่าขึ้นนะคะ สลับไปมาค่ะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะ ได้เพิ่มการเผาผลาญนะคะ20ครั้งค่ะ ท่า4นะคะแตะตะตุ่มค่ะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะสลับไปมาค่ะ20ครั้งค่ะ ง่ายๆเลยนะคะท่าไม่ยากจนเกินไปเลยค่ะ แอบเผาผลาญได้ทั้งตัวเลยนะคะ หนึ่งเซตแล้วนะคะ มาค่ะแม่ๆที่มีเวลาน้อยนะคะมาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะเซต2เลยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ยกเข่าขึ้นนะคะ สลับไปมาค่ะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ น้องลียาจะออกด้วยเหรอคะลูก ออกด้วยเหรอคะ โอ้โห ออกด้วยเหรอคะ 2 เซตแล้วนะคะ ขยับไขมัน burn ไขมันนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ท่าง่ายๆแต่ได้ burn ทั้งตัวเลยนะคะ ไปค่ะ เซต3ค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะข้างหน้านะคะ น้องก็จะเดินไปเดินมาแถวนี้แหละค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ดูลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะคนละนิดคนละหน่อยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ แตะตะตุ่มนะคะ เดินไปเดินมาด้วยค่ะ ช่วย burn ไขมัน มากขึ้นนะคะเนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ 4 ท่า 3 เซตท่าละ 20 ครั้งขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ